สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วอย่าลืมไปฟังเรือรักกระดาษเต็มเพลงให้เราด้วยนะ ไปพิมพ์เลยเรือรักกระดาษเต็มเพลง เรือรักกระดาษกล้วยชมชนานะคะ ต่อเช้ามาลัดนัดของแงะไม้ไม่ได้ไปนะคะ อยู่กรุงเทพนะ รักๆทำเพลงนะคะ ไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวรอปล่อยเพลงอีก2เพลงนะคะ เดี๋ยวรอปล่อยเพลงอีก2เพลง ยังไม่ได้ไปนะ ไปซื้อขนม ถังแตกหัวหลาดเผื่อเราด้วยนะ คิดถึงบ้านสุดๆเลยนะคะ ไปฟังเรือรักกระดาษให้ด้วย ต่อเช้าไม่ได้ไปนะคะ น่ารักมากมาย ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมไปฟังนะ เรือหลักกระดาษเรือหลักกระดาษให้เรานะ ขอบคุณครับ ใครเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้เราหน่อย <laughs> ตรงนี้เบาไป เข้าฟิตเนสทุกเลยเหรอ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณตัวเล็ก สวัสดีคุณอดุลนะคะ เกือบทุกวันนะคะ ถ้าว่างแบบไม่ติดงาน เข้าออฟฟิศไม่ได้ทำเพลงอะไรปะเนี่ยค่ะ ก็ ถ้าไม่ได้ไปทำธุระส่วนตัวอะไรก็จะมายิมทุกวันนะคะ อยากเล่นไหม
ก็เล่นก่อนเลย
เดี๋ยวจะเล่นอันโน้นเดี๋ยวเราเซตให้